ได้ คู่ดีกับเบนโอรสถูกไหมถูกไหม เขาตอนที่คดีใหม่ๆอะพี่ครับพี่เบนพี่จ๋าเลยครับ ยังให้กูเข้าไปข้างในเลยมั้ง คู่ดี
ว่าเอไข่ข้ออ่ะ
เออ
ใช่อ่ะ
ใช่ก็มันโดนเหยียบหน้าด้วย
อ๋อ
อ๋อบังจ๋าไปวัยหนุ่มสองรอบ
รอบเอง
แล้วรอบที่เราเจอกันคือรอบ
รอบที่สอง
ที่สอง
ใช่
อ๋อรอบแรกบังจ๋าไปแล้ว
ใช่
แต่ตอนที่เราอยู่ด้วยกันบังจ๋าไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยนะ
ไม่เคย
ทั้งที่นอนตีคู่กันเนี่ยนะ
ใช่
เออ โหแล้วกับรอบนี้นี่รอบ ปี46นี่รอบไอ้นี่เลยนะ ที่แบบว่า ยกพวกตีกันแบบว่า
ใช่
เยอะมากอ่ะ ก็มีแบบฝั่งธนกับบ้านชน
ใช่
แผลนี้แบบมันเรื้อรัง
เรื้อรังมา
มานานมากเลยอ่ะ
นานแล้ว
คือปี49รอบนี้ที่ไปลาดยาวไหม
ใช่ครับ
ตัดสินมาอะไร
6 ปี
6 ปี
ตอนนั้นไม่ตัดสิน
อ้าวแล้วทำไมไปลาดยาว
คือมีเหตุการณ์จลาจลกัน
อ๋อจลาจลที่เรือนจำนนท์ใช่ไหม
เรือนจำนนทบุรี ใช่
เหตุการณ์ใหญ่ไหม
ก็ใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ
มีคนตาย
มีคนตาย49
49
อุ้ย ผมจ๋า เนี่ยแล้วเวลาเรานอนอยู่ด้วยกันแกไม่เคยเล่าอะไรเลย คือจริงๆแล้วมันคือนึกออกปะเวลานอนเวลามีอะไรแล้วแบบ มีอะไรเข้ามาแซมแลมดีดดึงดังก็โทร sex phone อย่างเดียว ไม่เคยที่จะแบบเฮ้ย ผมแม่งเรื่องเล่านู่นนี่นี่นั่น เราก็ไม่เคยถามไงนี่ก็ไม่เคยพูด อะไรที่รัก เลขบัญชีมา อะไร จ๋าคุยกับใครวะ นึกว่าละหมาด เอาไอ้เนี่ยสลงไอ้เนี่ยนะสลงอะ สลงตัวเดียวทั่วแดนเลย ไม่ คิดถึงอ่ะ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่เป็นไร เฮ้ยผมต้องขอโทษนะมันก็ต้องพูดในรายการหน่อยนะ
ครับ
อ๋อแล้วบางก็ไปขังซอยเลยที่เรียนสี่ขังก่อนเลยใช่ป่ะ
ใช่ สี่
เฮ้ยนี่วันเกิดน้องวันที่เท่าไหร่นะ
22 เมษายน
22 เมษาเอางี้ดีกว่ามีมือกลองยัง
ไม่มีครับ
นี่เดี๋ยวมือกลองของพี่ไป มึงโชว์ไปตีได้ไหมวันเกิดน้องพี่
ตีได้ครับพี่
บอกไปดิ
ก็แต่ว่าฝีมือผมไม่ค่อยเก่งนะพี่
เฮ้ย มึงระดับอะไรนะจังหวัดอะไรนะ
โรงเรียนมือกลองโรงเรียน
แล้ว ถ้าบอกไปดิบอกไปดิ
โรงเรียนชุมชนบ้านดอนนางงามชุมชนบ้านดอนนางงาม
โรงเรียนอะไรนะ
ชุมชนบ้านดอนนางงามพี่
เฮ้ยอุตส่าห์ จะได้งานอยู่แล้ว มึงไม่น่าพูดโรงเรียนเลยจริงเว้ยเมื่อกี้ มีจริงวะเนี่ย
พี่ไม่น่าให้ผมไปตั้งแต่แรกเลย
ไม่ใช่
กลัวไม่หาย กลัวไม่หาย
นี่เรื่องจริงป่ะบ้านดอนอ่ะ
เรื่องจริง
อ๋อ
เรื่องจริง
เรื่องจริงเนี่ย
ดอนนางงาม
บ้านดอนอ๋อแสดงว่าดาวบ้านดอนก็ร้องได้เลย แสดงว่าดาวบ้านดอนก็เป็นอะไรกับดาวบ้านดอนไหมเนี่ยเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
สัมภาษณ์พี่จ๋าหรือเปล่า
เป็นอะไรกับดาวบ้านดอนไหม
ไม่ได้เป็นครับ แต่ว่าก็
แล้วมันมีบ้านดอนบ้านดอน
ปอผู้ตายปอผู้ตาย
ขอสักหนึ่ง step หนึ่งสตับดีกว่า
กุมใจจริงจริงรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน โอ้ย เรามันคนจน ไม่น่ามนคงไม่ได้มองเฮ้ย
พี่แอดคาราบาวมาเลยอย่างงี้ พี่แอดคาราบาวกับเพลงดาวบ้านดอน
กุมใจจริงจริง รักผู้หญิงสวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย
ขังซอย14ปุ๊บพอหลังจากนั้น
ก็อยู่ไม่ได้อึดอัด
อยู่ไม่ได้
แอนแต่พอเขาเห็นลายสัก
อ่า
เขาถามว่าสักมาจากวัยหนุ่มไหม
อ่า
บอกใช่ครับ เขา เอารูปเก่าๆมาให้ดูก็มีรูปผมรูป
อ๋อแต่คือตอนนั้นอ่ะ คือเราอยู่บ้านเดียวกันเหมือนอยู่บ้านเดียวกันอ่ะ
เหมือนอยู่ผูกกันอยู่
ผูกกันอยู่ใช่ป่ะบ้านนนท์กับบ้านฝั่งธน
ใช่
ตอนนั้นอาจารย์มือเขาก็ ไอ้นี่เป็นหัว
ใช่อยู่
ใช่ไหม แล้วบางจ๋าก็เหมือนกับบ้านผูก
ไม่ใช่
แต่ตอนนั้นถ่ายรูปด้วยกันแต่ไม่เคยได้คุยกัน
ใช่ ไม่เคยได้คุยกัน
ใช่ไหมอ๋อพอเขาไม่เห็นลายสักของบางจ๋าปุ๊บเอ้ยแต่มันแปลกนะลายสักนี่วัยหนุ่มนี่รู้เลยนะ
ใช่ ไม่หนุ่มรู้เลย
เนอะอ๋อเขาก็ถามบาง
ใช่
แล้วเขาว่าไง
เขาก็คุยแล้วเอารูปเก่าๆเอ้ยนี่ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมบอกใช่ครับ
พอไล่กันปุ๊บเอ้ยเคยเจอกัน
เปิดใจ
ส่งยอดเลย
ส่งยอดเลย
จานมืออ๋อแต่ก่อน เขาฉายาว่ามือเจ็ดแดนใช่ไหม
มือเจ็ดแดน
เพราะว่า
เขาอยู่มาเจ็ดแดนแล้ว
อยู่มาเจ็ดแดนแล้วนะนี่นะจานมือฝั่งธนนะครับ ไม่บางจ๋าเล่าพูดได้เลยนะเจอผมพอไปหางซอยเจอเต่ายังวัน เจอใคร
เอกเปีย
เอกเปีย
เจอบื้อรวน
บื้อ
เข้าปากครับ
ไอ้ต้องหืมแต่ละตัวซาเวียทั้งนั้น
ออสน้ำหวาน
อ๋อน้ำหวานเลย
ถังซอยกันก็ช่วงนั้นมี ทุกอย่าง
เท็กซัสอ่ะ
เท็กซัส
เอาง่าย
แดนห้า สมใจนะ
เหนียวหนมตบแข็งอะไรนะเหนียวอะไรเหนียวอะไรเขาเรียกอะไร
มีเตี๋ยวหนม อะไรจำขนมน้ำแข็งอ่ะมี เตี๋ยวหนม นมน้ำแข็งหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ครับพี่
จะถือให้อ่ะอะไรนะ
โอ้ผมไม่เคยติดผมไม่รู้พี่
มีอะไรบ้าง โอ้อะไร ตอนที่มึงอะไร
เออ นมเหนียวเตียวลี่อะพี่
ไม่เคยติดมานี่นี่ไม่เคยติดมานี่
นมเหนียว
ตอนมึงไลฟ์สดมึงบอกติดที่ไหนติดที่ไหนนะ บุรีรัมย์ ตอนบุรีรัมย์เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขานี่
เวลามีอะไรแบบอะไรนะติดที่ไหนนะ
น้ำเหนียวเตียวหลี่
บุรีรัมย์อ่ะ
น้ำเหนียวเตียวหลี่
สมัยผู้ที่อยู่บุรีรัมย์ว่าไงเวลามีอะไรเท็กซัสแบบจะพูดแบบว่าเป็นในจะพูดว่าอะไร
อ๋อก็มีทุกอย่างอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
หนมเหนียวเตี๋ยวหลี่บะหมี่น้ำแข็ง
นี่ ไงล่ะอีกรอบอีกรอบไหม
หนมเหนียวเตี๋ยวหลี่บะหมี่น้ำแข็ง
โอ้ยช้าไปเอาเร็วๆดิ
โอ้
ช้าไปเอา
หนมเหนียวเตี๋ยวหลี่บะหมี่น้ำแข็งครับ
อยู่ที่ไหนมานะ
อ๋อเรือนจำกลางบุรีรัมย์ครับพี่
นี่
บ้านนางรอง
แล้วหลังจากนั้น
ย้ายไปหนุ่ม
ย้ายไปหนุ่ม ที่ไปเจอผมอ่ะ
ใช่
อ๋อรอบนี้เจอเราเจอกันแล้วนะ
เริ่มแบบว่าอยู่ไม่ไหวแล้วก็ บอกติ่ง
ติ่ง
จานติ่ง
จานติ่งตลิ่งชันป่ะวะ
ไอ้ติ่ง
ไอ้ติ่ง
ไอ้โกบอ
โกบอ ติ่งตัวใหญ่นะ
ใช่ติ่ง9 นิ้ว
ติ่ง9 นิ้วบิดเลยชวนบิดเลย
บิดเลย แต่ก็ไม่ได้บิด โดนเปิดก่อน เพื่อนโดนเปิด
ฝั่งเพื่อนเราโดนเปิดก่อน เราได้แค่คิด
ได้แค่คิด
โดนเปิดก่อน ไปแดนห้าเข้าไม่ได้
แดน เข้าไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
รอเต็มหน้าประตูไปหมดเลย ใครก็ไม่
FC อ่ะ
FC เต็มไปหมดเลยจนผบแดนเขาต้องโทรศัพท์ให้ โทรไปแดน6โจทย์อยู่อีก เข้าไม่ได้
โอ้ถ้ากลับว่าไป2ก็เข้าไม่ได้ โจทย์รอไป5
ไม่ได้
โจทย์ก็รอเต็มเลย
ใช่
ไป6
ไป6เข้าไม่ได้โจทย์อยู่อีก
โจทย์ตรงตัวเลยนี้อยู่อีก
ก็ที่สุดท้ายแล้ว
แดน
เขาบอกว่าถ้าโทรครั้งเนี้ย แดน7เนี่ยถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยต้องเข้า5นะ
และในเหตุการณ์เราก็ดูมวยกันอยู่บื้อผมเราใช่ไหม เราเห็นแล้วโอ้โหแม่งเกมแบบเรียกเด็กๆไปแล้วเราคิดใจพวกมึงไปเกมรับมึงต้องรับให้ได้นะเราคิดว่าเด็กไม่ไหลหรอกใช่ไหม ตกลงใครสัมภาษณ์ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ย จ๋าบางจ๋าจำได้ไหมพ่อพิพัฒน์ว่าอะไรบางจ๋า
ใช่ใช่ วันนั้นเจียวเลย เมาก็เมา
อันเนี้ย
รอบโดนของเลย
รอบใหม่มาหรือว่าอะไร
รอบเก่า
รอบเก่าใช่ไหม
เก่าแหละเราเมา
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราไปเตะบอลกันมาไหมใช่ไหม
ใช่เขามานอนอยู่หน้าโทรทัศน์
เฮ้ยเราไปอาบน้ำก่อน
ใช่
เราไปอาบมีเบนซ์
มีเบนซ์โอรส
กูดี
เบนซ์โอรสด้วย
อาบอยู่กับบางจ๋าใช่ไหม
ใช่
ผมเนี่ยผมมาอาบแล้วผมอาบแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่
แล้วพ่อพิพัฒน์มาตอนนั้นเขายังไม่เป็นหัวแดง
ใช่
เขามาเข้าเวรในนี่ผู้ใหญ่
ใช่
ใช่ไหม
โค้งเมามาก ไหลกระสัน
แล้วไงแล้วไง
ก็โค้งเมาเพ้อเลย โค้งนอนอยู่ตรงข้างโต๊ะเลี้ยง
เพ้ออะไรอ่ะก็วันนั้นที่เขาปากระบองใส่พวกเพื่อนอ่ะ
มีสองเหตุการณ์
อ๋อไอ้นั้นหลังจากนั้นที่ผมต้องเพ้อเพราะว่าพี่มอส
ใช่
บอกชื่อ ทุกวันนี้ก็ติดต่อผมนะ
อ่า
พี่หลุยส์พาบอกมึงต้องเล่นบทนี้เลยนะไม่เล่นบทนี้มึงยับเลย <laughs> ก็ที่เขาปานี่ใส่เพื่อน
ปลากองไง
ปากองใส่เพื่อน
ก็เด็กเด็กมัน ดึงต้นไม้กันอยู่แล้วเราเมาด้วยพวกเมากันหมดอ่ะ
อ่า อืมอืม เออ
เด็กมันก็ดึงต้นไม้มันดึงไม่ขึ้นนาทีเขาก็ยืนสั่งอยู่
อืม อ่า
เราก็บอกมึงเป็นอะไรวะมึงดึงมันไม่ขึ้นเราเถอะเดินลงไปดึงขึ้น
อ่า
เขาไม่พอใจเราเสียงดังอะไรเงี้ยเมาด้วยอะไรด้วย
เออ เออ